สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะกับผมเหยื่อกงนะครับ ก็วันนี้ก็มาหมายเจ้าพระยานะครับแถบเอ่อบางบานนะครับเอ่อบางชะนีนะ ประมาณนี้นะ ผมไม่ได้มาหมายนี้นานมากนะ ตั้งแต่สมัยมาตกเทโพนะมาลองหัวเชื้อตัวนี้นะ กับน้องต้องนะเมื่อก่อนที่ขนเทโพกลับนะครับ ก็ไม่ได้มานานนะห่างหายไปนานมาก วันนี้ก็แพมันเงียบๆนะ ก็เลยมาหาไต่บังนะครับไต่บังบางชะนีเนี่ยประจำอยู่ที่นี่เลยก็จะมีเรือนะครับ พาเราออกไปตกกลางแม่น้ำนะครับ คืนนี้ผมก็จะไปตกอยู่กลางแม่น้ำนะ ไปลองหัวเชื้อสองตัวเลยนะครับ กับหมายนี้นะ เต่าสะดุ้งกับปวดมือนะ ก็เดี๋ยวคืนนี้มาติดตามผลงานผมว่าเต่าสะดุ้งกับปวดมือจะกินไหมนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมดูในคลิปเลย เพราะตอนนี้ก็เซ็ตกล้องเซ็ตอะไรเสร็จแล้วข้างล่างนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันส่วนเบอร์ไต่บังนะครับ ถ้าสนใจอยากจะมานะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ มาก็โทรหาไต่บังได้เลยนะ ก็ ก็ไต่ก็จะพาไปหมายดีๆครับ ถ้าไม่กินเดี๋ยวก็พาเข้าวัดนะครับ หน้าวัดมีปลาแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปตกกันตรงนี้ก่อนนะ ยังไม่ต้องไปวัดหรอกครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันครับ คืนนี้กับปวดมือและเต่าสะดุ้งนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ครับก็ตอนนี้ก็ทีมงานก็เตรียมของเสร็จแล้วลงเรือนะ น้องต้องบอกวันนี้ถ้าไม่ได้ยี่สิบตัว จะเลิกตกปลาเลย เดี๋ยวเราไปดูน้องต้องกัน เอฟ ซี น้องต้องดูด้วยนะครับ คลิปนี้นะ ว่าน้องต้องจะได้ยี่สิบตัวไหมนะ ข้างล่างก็เตรียมงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมก็จะลงไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าอยู่ข้างบนร้อน เดี๋ยวไปใกล้น้ำดีกว่า ถ้าใกล้น้ำแล้วมันจะเย็นนะ ไปตกปลากันวันนี้ครับผม ตอนนี้ก็ถึงหมายกันแล้ว นี่เราก็มาตกกันสามคันนะ วันนี้เราตกสายหน้ายาวหน่อยนะ ประมาณนี้ป่ะไต่
ครับผม
นี่ป่ะ
ใช่
มันก็จะมืดๆหน่อยนะ เพราะว่าตรงนี้มันมืดมาก
เดี๋ยวอันนี้อันนี้ของเองเหรอ
ผมก็พยายามจะเก็บภาพให้ได้มากที่สุดเลย
เอง เอง
นะครับ วันนี้ก็กับ
เอาขนมนะพี่
หัวเชื้อปวดมือ และเต่าสะดุ้งนะวันนี้เราตกไปด้วยกันเลย ครับ กินทั้งคู่ นะ ใครยังไม่มีมีติดไว้เลยนะครับ ทักไปหน้า Facebook นะครับ หน้า Facebook ผม หน้า Facebook ของต้องได้เลยนะครับ นะ คนที่ติดตามก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าใช้ Facebook อะไรตรงไหนนะ ก็มาติดตามชมผลงานว่าวันนี้ผมพวกผมจะได้กันกี่ตัว
อันนี้ของเดิมมัน
ตีลงไปแล้วนะ อยู่ในเรือมันก็จะลำบากหน่อยนะ นะครับ การถ่ายทำหรืออะไรก็จะลำบากนิดนึง วันนี้ก็ตกแบบร้อยมาลัยเหมือนเดิมนะครับ ปลามันกินแบบนี้ก็ต้องตกแบบนี้ ถ้าปลามันกิน อย่างอื่นก็ต้องตกแบบอย่างอื่นนะ อย่างเช่นขนมปังปั่นอะไรเงี้ย ตกตะกร้ออะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ตีแบบร้อยมาลัยไปก่อนง่ายๆนะครับ ครับก็ไปแต่ละหมายแต่ละครั้งนะ ก็ผมก็จะถ่ายทำถ่ายวิดีโอเก็บไว้ให้พี่ๆได้ดูนะว่าเวลาผมไปตกเนี่ยใช้หัวเชื้อจริงไหม
เดี๋ยว
นะ
ติดฟ้าก่อน
ก็ตกกลางคืนนี่ก็ต้องติดฟอสฟอรัสนะนะ เนี่ย แท่งเรืองแสงเนี่ยเพราะว่าบางครั้งอะปลา เพราะว่าบางครั้งอะปลามันเคี่ยวมากมันเคี่ยวมันกินไม่ลากมันก็แค่แค่กดปลายคันนะครับเราก็จะจับจังหวะวัดเอานะ จ้ะ ตกกลางคืนก็ลำบากอย่างนี้แหละ แต่ก็ดีดีกว่าร้อน สำหรับผมนะ กล้อง เหมือนผมเป็นพรีเซนเตอร์ตอนเนี้ย เนี่ยขนมปังแมคโครอ่ะ ถูกดิห้าสิบแปดบาท สองแถว นะแล้ว หอมด้วย น่าใช้อ่ะลองซื้อไปใช้ดูนะใครไปแมคโครอ่ะ ลองซื้อไปใช้ดู ก็กินนะกินมาหลายแม่น้ำแล้วขนมปังบางครั้งอ่ะเหยื่อก็มีส่วนนะ บางครั้งมันเจออะไรบ่อยๆนะคนเราเหมือนคนเนี่ยกินข้าวกะเพราบ่อยๆมันก็เบื่อปลามันก็เหมือนกัน คนโดนตีบ่อยๆก็เบื่อก็เจ็บปลาก็เหมือนกันหลุดขาดมันก็ระแวงระแวงกลิ่นระแวงเหยื่ออะไรเงี้ยมันก็จะเคี้ยวๆหน่อย โหมืดมืดแล้วเนี่ยนะ
มืดเงียบ
มีเรือนะก็ต้องระวังเรือด้วยบางทีเรือใหญ่เรือโยงมา ร้านค้าแถบ อยุธยาตอนนี้ยังไม่มีนะ ยังไม่มีทักมาในเพจผมได้เลยเดี๋ยวผมส่งให้ส่งพัสดุให้ นะครับก็เดี๋ยวรอ ดูก่อนว่าร้านไหนจะได้เอาหัวเชื้อไปลงนี่ เหมือนเดิมครับคงปวดมือ นะครับ ผม ขายอะไร ผมตกอันนั้น นะครับ ผมฉีดอันนั้นผมใช้อันนั้น ไม่ใช่ว่าผมขายอะไรแล้วผมเอาที่ดีกว่ามาใช้หรืออะไรไม่ใช่ มาตกกับผมก็ได้เจอหน้าผมมาตกกับผมก็ได้
นั่นแหละ
ปลาครับก็ดูตัวขึ้นบ้างอะไรบ้างนะครับ
เนี่ยมันได้อยู่นี่เหรอ
อ่า
มีตัวขึ้นมีอะไรเงี้ยก็น่าตกนะครับน่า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 หานะปลาถ้าไม่มีตัวขึ้นเลยไปตกแม่น้ำตรงโทงไม่มีตัวมันก็ไปกินหัวเชื้อดีที่ไหนมันก็ไม่กิน ตัวแรกตัวแรกตัวแรก
นี่มันปวดมืออะ
ปวดมือดิ ปวดมือ ปวดมือปวดมือ มานะตัวแรกนะ เลยฉีดให้เห็นเลยไม้แรกแดกเลยไม้แรกแดกเลย เหมือนที่ต้องพูดอ่ะอ๋อของเราโอเค มีโต่งเนี่ยมีขาย ตีปุ๊บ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 ออก
เรียบร้อย
นะตีไปไม้แรกแดกเลยปวดมือฉีดเมื่อกี้เนี้ยเห็นนะ สามโลได้ตัวนี้ อ่ะคืนนี้ยับปิดตามไว้ก่อนเดี๋ยวมันดิ้น นะ ตัวแรกมาแล้ว เดิม ร้อยมาลัย ฉีกเลย
มีผ้าเช็ดมือไหมหนู
ปลาคืนนี้ฉีกเลย
มีผ้าเช็ดมือไหม โอเคเช็ดไปเลยเอาไว้เช็ดมือ พี่โลเกี่ยวสองแผ่นหรือแผ่นเดียว
แผ่นเดียวครับ
โอเคแผ่นเดียวไว้ก่อนนะ
มีไหม แล้วก็เมื่อกี้ตีไปไม้แรกนะ
ไปเนี่ย
กินเลยกับหัวเชื้อปวดมือนะตัวนี้นะครับของอากงก็เหมือนเดิมผมก็ไปไหนก็พกแต่ปวดมือเพราะขายปวดมืออยู่ ตอนนี้เรา แม่งถูก
วันนี้ลองข้าวอัดนะ ไต่อ่อยข้าวอัดมาแล้ว ประมาณสามกระสอบ
ก็เขาอัดก็ทำยากนะไม่ใช่ว่าทำ
หม้อหนึ่งหม้อหนึ่ง
เรา
ง่ายนะบางคนทำ
จะมาลองข้าวอัดดู
ไม่เป็นก็ ไม่เป็นนะนี่ปวดมือ แม่งกินจริงบอกแล้ว ถูกไหม ถูกไหม
ผมมั่งผมมั่งเต่าสะดุ้งนะ แต่ ปวดมือกดไปแล้วสองทีนะเต่าสะดุ้งยังเงียบๆอยู่
เดี๋ยวก็ได้
ฝั่ง ฝั่งได้อย่างเงี้ย สวยพี่ เป็นอย่างนั้นแหละเป็นอย่างนั้นเลย ดูปากก่อนนะดูปากก่อน ปิดขอบปากล่างนะปิดขอบปากล่างนะ ปลาโถมนะปลาโถมนะปลาโถมนะ แน่นอยู่แน่นอยู่เล่นได้พี่ แน่นอยู่แน่นอยู่
หยุดฉายขึ้นมาตรงหน้าแล้วเนี่ย อย่าวางโห ข้างเรือนะ เดี๋ยวลากคันจะร่วงนะอื้อหือเสีย ตกในเรือมันก็จะลำบากหน่อย เนี่ยปลดปลา ปลดปลาอะไร
พี่อย่าไปวางหลุมนั้นมากเดี๋ยวมันเลอะบังเอาหลุมให้เติมพี่เก็บรายละเอียดมาก
นี่นะ มาอีกแล้ว กินนะกินทั้งคืนบอกแล้ว ปวดมือนะครับฝากไว้ด้วยนะ เชื้อปวดมือนะ บอกเลยใส่ดีได้ดี ลากคันเกือบร่วงน้ำเมื่อกี้
กดไปเลย
เผลอเผลอเผลอนี่ต้องกินอีกแล้วเห็นไหมแม่งกินทั้งคืนกินโอละหมาดเลยเนี่ยผมเมื่อกี้ผมวัดตัวใหญ่หลุดไปผมเซ็งเลย ไปเดี๋ยวติดตามชมผลงานเราพรุ่งนี้
ผมช้อนช้อนเลยถูกไหม
ดูหยกทำดิ
เล่นอะไรเนี่ยมันยกภาพพอแล้วพี่อย่าไปซีเรียสสิ มันไม่ใช่บนฝั่ง
อันนี้มาเดี๋ยวไพ่
นั่นแหละมันได้เชื่อผมดิมันไม่ใช่บนฝั่งพี่ก็ต้องเข้าเลย
ผมโดนผมโดนไม่ต้องตกใจ
มันไม่ใช่บนฝั่งเราขอแค่ภาพรวมๆสวยๆเดี๋ยวอาจารย์เขาตัดต่อเอง เออให้โดนปลาตรงนี้หรือ เอาเลย เติมนั่งเหรอพอดีเลยนั่งเลยโอเค เดี๋ยวเสียบเบ็ดให้ อืม เติมตื้อเหรอ อืมใช้มือ เดี๋ยวทำของเบ็ดตัวเองให้หน่อย พอเล่นปลาเสร็จพอปลาเหนื่อยโยนคันให้พี่โลนะแล้วตัวเองซ้อน
ไม่ใช่แล้ว
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนให้ปลาเหนื่อยก่อนแล้วค่อยโยนคันให้พี่โล
ปวดมือทำงานอีกแล้ว ปวดมือย่างเติม
ปวดแขนแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูตูดด้านอะไรสัตว์เติม
เอาเอาเอา
ตูดด้านได้ไอ้เหี้ย นี่ตูดด้านแล้วเนี่ย
ใหญ่ไง
จะต้อง
นะ
เอา ต่อ
ไม่เนี่ยให้พี่โล
ต้องเล่นเลยต้องเล่นเลย
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ของมัน
ผมจับไฟอยู่
ให้ให้ปลามันร้อยก่อนโหมันเล่นได้เยอะ
คุณส่งกล้องมานี่มาผมถ่ายสวยกว่า
ครับ
ทำงานอีกแล้วปวดมือ
ไอ้เหี้ยเติมใหญ่แน่เลยไม่บายเลยไอ้เหี้ย
แล้วปลาขาวยี่สิบโล
เออ
จริงเปล่าเติมพูดไปเรื่อยเปื่อยนะ
กูกลับบ้านเลยไอ้เหี้ย
บังจะรับลูกค้าไม่ทันนะ ใหญ่เปล่า
ใหญ่เยอะ
ก็ใหญ่ว่ะ
กลืนกลืนว่ะ
พี่ทอย อย่าให้ตะต้องอย่าตะต้องเยอะแล้วให้เติมตัก
ใหญ่ว่ะ
ให้พี่ยกเยอะก็ได้
มีใครตัดให้มันบ้างนะอย่างงับ
ต่อได้
มีใครงับ
เล่นไปเล่นให้อ่อนไปเลย
เล่นให้น่วมเลย
เล่นนวมไปเลยเอาให้หนำใจเองอ่ะ
หมดมือ
เออ
ปวดมือ
เล่นหรือเปล่า
อ้าวนักเกงพอ เป็นไงนักเกงนักเกงไหม
ไม่อยากให้พี่หยกตัดนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่าไง
อืมโชว์ตักเองด้วย
เออนักเกงพอ
เอออ่าอ่าอ่า
นี่ถ้าหลุดมานี่คือนี่เลยอย่างนี้เลยเนี่ยไอ้เติม
ถ้าหลุดดีล่วงน้ำอ่ะ
ไอ้ตัดกูเสียชื่อเสียงนะยี่สิบตัวไม่ได้เนี่ย ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร เออเติมมันเก่ง มึงเล่นปลาให้ลอยแล้วมึงก็โยนคันมาให้กูนี่ เล่นให้มันลอยเท่านั้นแหละ
มึงจะเข้าไป
ไม่มีใครสนใจกันเลย
เฮ้ยดูอยู่ เบ็ดกูเขาแดกปลากลางวันมั้งไอ้เหี้ย
ดิ ดุกดิก หัวคำมัน
ไอ้เติมไอ้เหี้ยมาให้กู
นี่ไงร้อย
เรียบร้อย ไอ้เติมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตักเองช้อนเองครับอันนี้
เปิด ยกก็พอแล้ว ยกเลยยกเลยโอเค
ดูอือหือโดยน้องเติมเลยเหยื่อกง
เต็มปากครับไม่ดูว่า
เต็มปากนะมึงว่า
เป็นของจริง
ครับเนี่ยเวลาตกเรือนะก็ต้องระวังนะ มีเรือใหญ่นะเรือเรือเรือทราย ต้องพยายามหลบๆหน่อย เรือมันร้อนเข้า ก็จะมีอุปสรรคนิดนึง
เบาดิพี่เบา
ผมผมเคยมีคำแนะนำจากผู้รู้นะ เวลาเรือผ่านเนี่ยทำไมปลามันกิน เพราะว่ามันกดหัวปลาให้ต่ำลง แล้วมันก็จะไปเจอเหยื่อมันก็จะกินเลย เมื่อกี้ก็ละหางเรือคือฟาดนะโอลหมาน <laughs> พายเรือเข้าฝั่ง โอ้โหกว่าจะได้แต่ละคลิป
บ้าชะมัด
โคตรบ้าชะมัดเลย ตายแน่แม่จ๋า
เมื่อกี้เกือบจะได้ใช้เต่าสะดุ้ง
เกือบจะได้ใช้เต่าสะดุ้ง โอ้โหเรือหางเรือมันฟาดนะต้องรีบพายเข้านะเอาไม้ค้ำเรือนะ ตากล้องยังกลัว
สู้อากงเขาหน่อยสู้อากงเขาหน่อย
ไปปวดมือต่อ บางวัดนะ หาย ไส้แทบหลุดออกมาเลย
ฝ่ายฝ่ายน้ำฟาดเลย
ยื่นไปคันออกไปยื่นยื่นยื่นคันออกไปส่งคันออกไปอีก
ปางว่ายมา
เออเออถูกนั่นแหละ คันไหมพี่ดิเอาคันไหมพี่ดิเล่นเล่นปลาให้น้อยก่อนดิหนู
นี่ไงจะตายแล้วไม่ต้อง
อืมสุดยอดสุดยอดครับจันเติม
ปล่อยฟ้องแล้ว
สุดยอดมากเลยครับ
มันยังไม่นี่หรอก
เออไปเล่นไปซ้ายเออคัดไปซ้าย
โอ้
สุดยอดเลยครับจันเติม
มาอยู่มาอยู่
หลับอยู่ปลางแดกครับ
แบบอยู่ไม่รู้ตัวปลาก็แดกครับ
กูจะกลับกันอยู่แล้ว นี่มันห้าทุ่มแล้วไอ้พี่อ่ะ
อันตุ้มหรือตีหนึ่ง
ห้าทุ่ม
โอ้มึงนะ
ไอ้สัตว์หัวค่ำยังใช้เต่าสะดุ้งอยู่ มึงย้ายค่ายมึงย้ายค่ายปวดมือแล้ว
งัดดิงัดดิ
ย้ายแล้วย้ายแล้ว เดี๋ยวจะพัน
ใหญ่ไม่เล็กนะเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่เล็กผม
ไป
เป็นไงเข็ดมือไหมเฮ้ยขำด้วยขำด้วย
มึงก็ปล่อยทำไมอ่ะ
เล่นไปให้เล่นให้เหนื่อยไปเลยเล่นให้เหนื่อยไปเลย เดี๋ยวมันมาดีดน้ำใส่เรา
ระวังอยากเปลี่ยนเขาเปล่า
เออบางอยากเปียกไหมครับเอามามึงอยากเปียกไหมครับ ไอ้เติมเล่นเฮี้ยๆอย่างนี้หมดเวลาเลยมึงอะ กูถามจริงมึงอยากเล่นปลาขนาดนั้นเลยไงไม่ขึ้นสักทีเนี่ยไอ้เหี้ย โชว์จังไอ้เหี้ย ใจเย็นช่วงใจเย็น
เดี๋ยวหน่อยเดียว
โอเคโอเคโอเคขึ้นขึ้น เติมมึงไม่หย่อนน่ะเติม
สุดยอดเลย
มันไม่เข้า
ใหญ่
ขอไฟขอไฟสวย
เข้ามามาเข้ามา
อย่างนี้จันเติมครับ
โอ้โห
เฮ้ยไปคันเด็ก ไม่เป็นไรพี่เนาะ
ใช้ดีเนี่ย
ของจริงปวดมือ ขีดเมื่อกี้เลยนะครับ เจ็บคอ
มันเป็นเวลาเคอร์ฟิวเดี๋ยวตีสี่ผมลงไปใหม่ นะก็พอได้ผลงานมานิดหน่อยครับเมื่อกี้ก็ได้เพิ่มมาอีกประมาณสี่ห้าตัว นะเดี๋ยวเราก็พักผ่อนกันก่อนนะครับเดี๋ยวต่อคลิปตอนเช้ากัน นะวันนี้ก็ มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะตกกลางคืนแต่มันมันง่วงแต่ปลามันกินมันก็สนุกนะครับเมื่อกี้น้องเติมก็ได้ไซส์ใหญ่ๆไปหลายตัวเลยนะ ก็เดี๋ยวมาตาม
แข็งแรง
ติดตามชมกันต่อตอนเช้านะผมจะลงเรืออีกทีประมาณตีสี่นะแต่ตอนนี้เรือเมื่อกี้เนี่ยเกือบคว่ำ กี้เนี่ยเรือเรือมันใหญ่อะมันเกือบหางอะมันจะตีเรือเราอะผมว่าไต่ก็รีบพายพายพายเข้านะปลดสมอแล้วก็รีบเข้าฝั่งนะเกือบไม่ทันนะเมื่อกี้เนี้ยอันตรายเหมือนกันนะครับก็ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะเดี๋ยวพักผ่อนก่อนตอนนี้นะครับ ครับหลังจากที่เมื่อคืนพักกันนะ ผมก็หลับยาวเลยเนี่ย เพิ่งตื่น ต้องก็ไปแล้วครับเดี๋ยวบังไปส่งเราที่หมาย อ่าครับวันนี้เนาะก็จบลงไปนะกับทริปบางชะนีนะครับ วันนี้เมื่อคืนผมก็ มีเวลาตกน้อยนะอุปสรรคก็เยอะนะครับอีกอย่างเคอร์ฟิวด้วยเช้านี้ก็ไปต่อมานิดนึงนะลงไปแป๊บนึงก็ไต่ก็ต้องมีลูกค้ามาเปลี่ยนกะก็เลยต้องรีบขึ้นนะครับ ก็ก็กินดีอยู่นะ บางครั้งเนี่ยการที่ปลาเนี่ยโดนอะไรมากๆนะครับ เข็ดเข็ดเบ็ดนะครับปลาเนี่ยมันมีมันมีความจำนะ แต่ความจำมันสั้นนะครับ มันรับกลิ่นรับรสได้นะครับ ถ้ามันโดนตัวไหนหัวเชื้อตัวไหนที่ใช้มากๆใช้หนักๆนะครับเราก็สลับเปลี่ยนกันนะครับ ก็แก้แก้ไขสถานการณ์เอาครับ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนนะครับ ไหวพริบนะครับ ในการตกปลานะครับ ก็ต้องมีกันบ้างนะครับ เมื่อคืนก็ได้น้องเติม น้องเติมก็ได้ตัวใหญ่ๆขึ้นมานะไซส์ใหญ่ๆขึ้นมานะเมื่อคืนเนี้ยก็ ฝากไว้ด้วยครับกับหัวเชื้อปวดมือนะครับ นะครับ ของค่ายอากงนะครับ อันนี้เต่าสะดุ้งนะ ก็สองสองตัวเนี้ยก็คือ เดินงานมาคู่กันนะครับ ก็โปรโมทมาคู่กัน ก็ลองใช้กันดูลองซื้อติดไปใช้กันดูนะครับ ก็ถ้าตัวไหนไม่กินก็สลับ ปรับเปลี่ยนกันดูนะครับ ไล่อุปกรณ์ดูสายหน้ายาวไหมขนมปังบีบไหนแบบไหนหรืออะไรนานาก็มีประสบการณ์กันอยู่แล้วของแต่ละคนนะครับ ก็ลองดูนะครับ แก้ไขสถานการณ์กันเอา ก็ วันนี้ผมก็ นะถึงจะได้น้อยแต่ก็ได้นะ เรือลำอื่นเขาก็ไม่ได้กันนะเขาก็ได้ตัวสองตัวแหละเรือลำเราก็ได้นะ เราก็พอได้อยู่นะครับ ก็พอมีผลงาน เดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าจะไป แถบอยุธยานะ จะไปลงเรือแถบแถบอยุธยานะพวกพี่ๆก็เซตเรือรอไปแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยกับไต่บังนะ ยังไงก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็นี่ก็วันนี้ผมก็เอาปลามากองบนแพนะอ้วนนะแพนะอ้วนก็เงียบๆเดี๋ยวรอปลาเข้าผมก็จะมาตกปลาที่แพนะอ้วนกันนะ ก็มาพักผ่อนบรรยากาศก็ดีนะครับ เมื่อก่อนก็มาตกเทโพที่นี่นะ ได้เยอะมากเมื่อก่อนเนี้ยนะครับ ก็มาลองหัวเชื้อตัวนี้แหละปวดมือเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวถ้าปลาขึ้นเมื่อไหร่ผมก็จะมาถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอคลิปลงให้นานานะครับ แล้วก็ติดต่อน้าอ้วนนะครับ ได้เลยนะครับ แล้วก็เบอร์ไต่บังผมทิ้งไว้ท้ายคลิปแล้วกันครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ